ส่วนอันนี้ของ Comfort นะ อันนี้ถ้าเผื่อเป็นข้างบนเนี่ย มันจะคือ bye bye กลิ่นอับ สดชื่น 10 เท่า ก็คือมันจะมีรูปล็อกกุญแจนะ อันนี้กลิ่นหอมแดดสดชื่นยามรุ่งอรุณนะคะ ดมดู กลิ่นเหมือนแฟบ เหมือนผงซักฟอกปกติเลย กลิ่นแรงๆ เนาะ ส่วนอันนี้มีกลิ่นดอกไม้นะ อันนี้ก็มีกลิ่นดอกไม้นะคะ ก็ฉุนๆหน่อย สำหรับคนชอบหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดู ส่วนนี้เป็นกลิ่นแป้งเด็ก ก็สามนี้ก็คือจะกลิ่นแรงเนาะ แต่ก็ต้องลองดูว่าลองใช้อีกทีแล้วมันจะออกมาหอมแล้วติดผ้ามากขนาดไหนนะ นี่ก็คือแบบเขาบอกเป็นสูตรใหม่ bye bye กลิ่นอับ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะหวานนุ่มนวลเนาะ อันนี้หอมหอมแป้งเด็ก หอมอ่อนๆหน่อย ก็หอมดี ส่วนอันนี้เป็นซากุระกับ rose water นะคะ ก็หอมดีซากุระจริงๆ แล้วก็ rose water ส่วนอันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เป็น daisy แล้วก็ลิลลี่ ก็จะมีแบบเหมือนกลิ่น daisy ก็จะมีแบบ พูดไม่ถูกนะ มันก็หอมแปลกๆดีอะ daisy กับลิลลี่ ก็เราต้องลองดมดูนะว่าใครจะชอบหรือเปล่า ส่วนอันนี้จะออกหอมเซ็กซี่ขี้เล่นเบอร์รี่ ดาเลีย อันนี้ก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อย ก็ฉุนเหมือนกันนะ ส่วนตัวก็ยังเฉยๆนะ อันนี้เป็นหอมเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ จากสบู่อย่างเงี้ย ส่วนนี้เป็นกลิ่นพีชหอมฟินเกินห้ามใจ อันนี้ไม่รู้ ก็คือสำหรับคนชอบพีชเลย ถ้าชอบพีชใช้อันนี้ ลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็น Comfort นะ ถ้าจากดมแล้วก็คงลองใช้ก็พวกนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้ แต่ถ้าถามว่าชอบที่สุดมันมีแบบของพวก hygiene ด้วยนะ แต่ที่นี่ไม่มี hygiene เดี๋ยวลองไปดม hygiene ให้ดูอีกที